ดีเจน้ำกันกุลนัทปัญญากิตินัน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Good Time แปดสิบแปดจุดห้า FM นะคะ ที่กรุงเทพมหานครทักทายที่เชียงใหม่เจ้า FM แปดสิบแปด แล้วก็อุบลราชธานีที่ FM หนึ่งร้อยสี่ นะคะ เราจะพูดกันแค่นี้ถึงแค่วันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับน้ำเพราะพรุ่งนี้น้ำหยุดนะคะ และแล้วต้นปีหน้าเราจะมาเพิ่มกันที่สงขลา เก้าสิบสี่จุดห้า กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บรรยากาศกรุงเทพนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าการจราจรรถยนต์เนี่ยบางตาถนนโล่งจนสังเกตได้เป็นบรรยากาศที่หลายคนนั้นฝันอยากเห็นกรุงเทพเป็นเช่นนี้ตลอดไปนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลย เราต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าณตอนนี้ฝุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ ตื่นมาเนี่ยน้ำแอบเห็นขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่แมสที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า น่ะ มันจะได้ปิดบังนะคะไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เข้ามาหาเราได้นะจ๊ะใครมีอุปกรณ์อะไรเอาออกมาให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยเลยละกันค่ะ
Hmm. All right. เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรา